หลายปีมานี้ ที่ประเทศฝรั่ง เขาก็รณรงค์ให้ พ่อแม่เนี่ย พาเด็กไป เล่นขี้ดินบ้างนะ พาเด็กไปคลุกฝุ่นบ้าง จริงๆธรรมชาติของเด็กนี่เขาก็เขาก็ชอบเล่นดินเล่นฝุ่นอยู่แล้วนะ แต่ว่าระยะหลัง พ่อแม่กลัวว่าเด็กจะติดเชื้อโรค เพราะว่าในดิน มันก็มี เชื้อโรคนะ คนสมัยนี้กลัวเชื้อโรคมากนะ เรียกว่าอนามัยจัด งั้นใครมีลูกก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ย ไปเล่นดิน เล่นน้ำคลองเนี่ย กลัวเชื้อโรคมันจะเข้าตัว แต่เดี๋ยวนี้เขาพบว่า เชื้อโรคนี่ เจอบ้างก็ดี นะ เพราะว่ามันทำให้เกิดภูมิคุ้มกันในร่างกาย ยิ่งถ้าเจอตั้งแต่เด็กนี่ มันจะช่วย สร้างภูมิคุ้มกันไปจนถึงตอนโตเลย ตอนนี้ก็เริ่มนะรณรงค์ให้เด็กเนี่ยให้พ่อแม่เนี่ย เวลา <coughs> พา ลูกหลานไปเที่ยวตามสวนสาธารณะก็ปล่อยให้เด็กเขา เ, เล่นดินคลุกฝุ่นนะ หรือว่าเด็กอยู่ในบ้านเด็กเขาอยากจะ แตะโน่นแตะนี่ก็ให้เขาแตะนะ อันนี้หมายถึงเด็กทารกนะเพราะธรรมชาติเด็กทารกเขาต้องอยากจะ แตะ แตะเสร็จบางทีก็ คว้าใส่ปากก็มี นะใช้ปากเนี่ย สำรวจนะสิ่งต่างๆ กระดาษบ้างผ้าห่มบ้าง ช้อนบ้างนะ พ่อแม่รุ่นใหม่ที่อนามัยจัดก็ไม่อยากให้เด็กๆทำอย่างนั้นนะกลัวเชื้อโรคนะแต่ว่าเขาพบว่าทำอย่างนั้นดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กทารกนะ หรือว่าเป็นเด็กที่ ตัวเล็กๆ สาม สี่ ห้า ขวบนี่ ก็เลย เขาถึงก็บอกว่าต้องสร้างนิสัยให้เด็กเนี่ยนะไปคลุกฝุ่นบ้าง ไป กล้าที่จะยอมเปรอะเปื้อนบ้างนะ พ่อแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะก็ เวลาพาเด็กไปเที่ยวที่ไหนเที่ยวสวนสาธารณะเที่ยวทะเลก็ ให้เด็กเขา สนุกสนานไปตามเรื่องของเขา เสร็จแล้วพอเลิกก็อาจจะเอาเตรียมเอาน้ำนะเช็ดมือเช็ดปากเอาผ้าเช็ดปากอะไรก็ว่าไป แต่ก็ให้เด็กได้สัมผัสซะก่อน อันนี้รวมถึงว่า เวลาหมามันจะเลียหน้าก็ให้มันเลียนะ <laughs> ฝรั่งนี่เขาเลี้ยงหมาเยอะในบ้าน ถ้าหมาเนี่ยฉีดยาแล้วนะ ไม่ไม่เป็นโรคอะไรนี่ให้มันเลียเถอะ เพราะว่าไอ้เลียเนี่ยดีนะ เลียตามเนื้อตามตัว หรือว่าแม้แต่มีหมาอยู่ใกล้ๆเนี่ย เขาว่ามันช่วยทำให้ เด็กเนี่ย เป็นโรคหืดหอบหืด แล้วก็โรคแพ้ต่างๆน้อยลง คือน้ำลายของ ของหมาเนี่ยนะ หรือว่า อะไรสักอย่างของหมาเนี่ยมัน รวมทั้งเชื้อที่อยู่ตามตัวมันก็มีผลดีกับเด็กนะ เดี๋ยวนี้ก็เพราะว่าถ้ามีเชื้ออะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ลด ปัญหา เจ็บป่วยเพราะหืดหอบ หรือว่าโรคแพ้โน่นแพ้นี้ได้ สังเกตนะเดี๋ยวนี้เด็กแพ้โน่นแพ้นี่ประจำ กรุงในเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ เด็กก็เป็นโรคมือเท้าปากเยอะ ต้องปิดโรงเรียน เพราะว่าเด็กไม่มีภูมิคุ้มกันเลย อันนี้ก็เป็นโรคแพ้อย่างหนึ่ง ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะแพ้เยอะ โดยเฉพาะหอบหืดพวกเนี้ย อันนี้ก็เพราะไม่มีภูมิคุ้มกันตั้งแต่เด็กนะ อันนี้เขาก็สอนว่าเนี่ยเออให้หมามันจะลูบมันจะเลียหน้า มันจะเลียเนื้อตัวก็เอาปล่อยให้เลีย แล้วเขาแนะนำให้ เอ่อ อย่าไป ใช้ยา ที่กำจัดเชื้อนะ มากเกินไป โดยเฉพาะยาปฏิชีวนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนสมัยนี้กินยาปฏิชีวนะเยอะมาก บางทีเป็นหวัดก็กินยาปฏิชีวนะ ทั้งที่มันไม่เกี่ยวเลยนะ หวัดนี่มันเกิดจากไวรัส ยาปฏิชีวนะนี่เอาไว้ใช้กับ รักษาพวก พวกแบคทีเรีย ไอ้พวกเห็ดพวกรานี่ก็ยาปฏิชีวนะก็ ยังไม่ได้ดีเท่ากับพวกแบคทีเรียนะ คราวนี้หวัดนี่มันไม่เกี่ยวกับแบคทีเรีย นี่เพราะว่าพอกินยาปฏิชีวนะเนี่ย มันก็ไปฆ่าเชื้อทั้งเชื้อดีและเชื้อเลวนะ ไอ้เชื้อเลว เชื้อ เชื้อเลวที่ป่วยก็ตาย ไอ้เชื้อดีที่ป่วย ไอ้เชื้อดีที่อยู่ในร่างกายเราก็ตาย ไอ้เชื้อดีนี่มันก็อยู่ในกระเพาะเราก็เยอะนะ พอกินยาปฏิชีวนะไป เชื้อดีก็ตาย พอเชื้อดีตายนี่ก็ เป็นโรคนั่นโรคนี่นะ เช่นหอบหืด โรคแพ้ แม้แต่โรคอ้วน หรือว่าโรคเบาหวานเนี่ย เขาว่ามันก็เกี่ยวพันนะกับการที่ กินยาปฏิชีวนะมากไป เพราะมันไปทำลายเชื้อดี ในตัวเรา เชื้อ เชื้อดีนี่มันมีมากกว่าเชื้อเลวนะ ในร่างกายเราอะ เดี๋ยวนี้เขาก็พบว่าโอ้มันมีประโยชน์เยอะเลยนะ มันส่งผลต่อแม้กระทั่งการทำงานของสมองในร่างกายเรา มีผลต่ออารมณ์ของเราด้วย ไม่ใช่แต่เฉพาะช่วยย่อยอาหาร เขาก็เลยแนะนำว่านอกจากกินยาปฏิชีวนะให้น้อยลงหรือกินเท่าที่จำเป็นแล้วเนี่ย ควรกินของหมักดองด้วยนะ <laughs> ของหมักดองนี่กินเข้าไปเลย เพราะว่ามันเป็นเป็นอาหารไม่ใช่ของเราอย่างเดียวเป็นอาหารของพวกเชื้อในในท้องในกระเพาะ ในลำไส้ด้วย ไอ้พวกเชื้อพวกนี้เนี่ยพอมันมีอาหารแล้วมันก็เติบโตมันก็ทำงานนะ ช่วยทำให้สุขภาพเราดี สมัยนี้เนี่ยเชื้อในกระเพาะมีน้อยนะก็เลยต้องเติมเข้าไป เรากินยา กินกินโยเกิร์ตกินยาคูเนี่ยนะ กินบีทาเก้นเนี่ยนะ ก็คือก็คือเติมเชื้อเข้าไป นะในกระเพาะของเราเพื่อให้มันทำงาน เชื้อบางตัวมันก็ทำหน้าที่ที่ร่างกายเราทำไม่ได้นะ เช่นพวกย่อยพวก ไอ้แลคโตสอะไรพวกเนี้ย ร่างกายเราไม่มีความสามารถนะ แลคโตสที่มันก็มาจากนม ไอ้กินเข้าไปแล้วนี่ถ้าไม่มีเชื้อพวกนี้ย่อยเนี่ย เพื่อให้เกิดสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะ เราก็ไม่ได้อะไรเลยนะ และสารอาหารบางอย่างนี่ร่างกายเราผลิตไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะได้จากอาหารธรรมดาได้นะก็ได้จากแบคทีเรียนี่แหละที่มัน ทำงานตามปกติของมัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีการนะเติม เติมเชื้อเข้าไปในร่างกายเราทางอาหารบ้างหรือว่าจากอาหารหมักดองหรือว่าพวก บีทาเก้นพวกยาคูมั่งยาโยเกิร์ตบ้าง อันนี้คนโบราณเขารู้มานานแล้วนะ เขาก็เลยกินพวกอาหารพวกนี้แหละ เพื่อเติมเชื้อเข้าไปในร่างกายเรา เดี๋ยวนี้มันมีการความเจ็บป่วยบางอย่างนะเจ็บป่วยเพราะขาดเชื้อ เขาก็แก้ด้วยการเติมเชื้อเข้าไป ทางทวารหนักนะ เติมเชื้อไปทางทวารหนักเพื่อมันเข้าไปเข้าไปในลำไส้ใหญ่ หายนะเติมเชื้อเข้าไปเนี่ยคล้ายๆเป็นดีท็อกนะแต่ว่าแทนที่จะเติมน้ำเข้าไป อย่างเดียวก็ผสมพวกเชื้อเข้าไปด้วย พอเชื้อมันเข้าไปในทวารมันเข้าไปใน ลำไส้ใหญ่ของเรามันก็ทำงาน ก็ช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้น อันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กลัวกลัวเชื้อโรคนะอนามัยจัด เดี๋ยวนี้มันมีพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาโน่นทานี่เพื่อ กำจัดหรือฆ่าเชื้อโรคตามผิวหนังตามมือตามเท้าตามลำตัว หรือว่า กำจัดเชื้อตามโต๊ะตามเก้าอี้ ใช้พอประมาณก็ดีนะแต่ใช้มากไปนี่ ผลเสียเกิดขึ้นกับร่างกายเรา แม้แต่ใช้กับลูกเราเนี่ยนะเขาก็บอกให้ระวัง ไอ้พวกยา น้ำยาที่ ทำความสะอาดมือเนี่ย บางทีเด็กเขาไปเล่น เล่นคลุกฝุ่น ไม่ทันไรเลย ก็ล้างน้ำล้างมือเขาละแล้วก็เอาน้ำยาเช็ดมืออีก ไอ้พวกนี้เนี่ยมันทำให้เชื้อที่มันควรจะเข้าสู่ร่างกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็ถูกทำลายถูกฆ่าไป เสียทั้งเงินเนี่ยนะเพื่อซื้อยาหรือว่าครีมฆ่าเชื้อมาแล้วก็แถมยังจะเป็นโทษกับร่างกายเราในระยะยาวด้วย อันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะ ที่เกิดขึ้น หลังจากที่ คนเรานี่อนามัยจัดมานานแล้ว จริงๆก่อนที่คนเราจะอนามัยจัดนี่นะ สมัยก่อนสักสามสี่ร้อยปีนี่มันตรงข้ามนะ มันมีความเชื่อในหมู่คนฝรั่งว่า อาบน้ำนี่ไม่ดี อาบน้ำนี่ทำให้เป็นโรคง่ายเพราะว่าจะทำให้ ฝุ่นที่มันอุดตามผิวหนัง มันหลุดไปพอหลุดไปแล้วเนี่ยเชื้อโรคจะเข้าทางรูขุมขนนะ เช่นพวกกาฬโรคพวกเนี้ยซึ่งฝรั่งกลัวมาก ตายกันเป็นเบือเลยหนึ่งในสามของทวีปเนี่ย ก็เลย มีความเชื่อว่าอย่าอาบน้ำนะ นะกษัตริย์อย่างที่มีชื่ออย่างหลุยส์ที่สิบสี่หรือว่าอลิซาเบธของอังกฤษนี่ ทั้งชีวิตนี่อาบน้ำคงไม่เกินสิบครั้งนะ เรียกว่า ใส่เสื้อนี่ไม่ต้องอาบน้ำอ่ะ แค่เอาผ้าเช็ดนะ <laughs> เอาผ้าเช็ดตัว ไม่ใช่ชุบน้ำเนี่ยนะแล้วถ้ามีกลิ่นเหม็นทำยังไงก็ใช้ น้ำหอมนะ น้ำหอมเนี่ยมันมาจากฝรั่งเพราะว่า เขามีค่านิยมไม่อาบน้ำกัน มันก็เลยส่งกลิ่น ส่งกลิ่นก็ต้องดับกลิ่นด้วยน้ำหอมนี่แหละ อันนี้โลกก็สวิงกลับนะพอจากเดิมที่สกปรกมากก็กลายเป็นสะอาดมากสะอาดจนเกินไป สะอาดมากก็ไม่ดีนะ ความสะอาดนี่ก็มีประโยชน์นะแต่ถ้าไปยึดติดถือมั่นมันมากนี่ก็เป็นโทษนะ เหมือนหญ้าคาหญ้าคา จับไว้ไม่ดีก็บาดนิ้ว คราวนี้เขาก็เลยว่าให้ ให้สะอาดบ้างแต่อย่าสะอาดมากเกินไปให้เจอฝุ่นบ้างเจอเชื้อโรคบ้าง เชื้อโรคมันเป็นประโยชน์ต่อกาย ความทุกข์ก็เหมือนกันนะความทุกข์นี่เราเจอบ้างก็ดี มีลูกมีหลานนี่อย่าให้เด็กสบายมากเกินไปให้เด็กเขาเจอความยากลำบากบ้าง ไอ้ความยากลำบากนี่แหละมันจะไปสร้างภูมิคุ้มกัน ในใจเด็ก ให้เด็กเนี่ย นะ เป็นทุกข์น้อยลง เจอความยากลำบากแล้วเด็กก็ไม่ทุกข์เด็กก็มีความสุขอยู่ได้ ให้เด็กเจอความผิดหวังมั่งเด็กจะได้มีภูมิคุ้มกันความผิดหวัง เวลาผิดหวังเรื่องแฟน ก็จะได้ไม่เป็นบ้าเป็นหลังไม่ ไม่คลุ้มคลั่งนะ เด็กหลายคนนี่ชีวิตนี่มันราบรื่นตลอดประสบความสำเร็จตลอด อยากได้อะไรก็ได้สมหวังทั้งของเล่น นะแถมเรียนเก่งด้วยนี่ไม่เคยรู้จักความผิดหวัง พอแฟนทิ้ง หรือพ่อแม่กีดกันไม่ให้ ไม่ให้คบกับผู้หญิงคบกับแฟน หรือว่า มีความอกหักเนี่ย คลุ้มคลั่งนะ บางทีฆ่าตัวตายก็มีหรือไม่ก็ไปฆ่าคนอื่นตาย ไปฆ่าแฟนบางไปฆ่าพ่อแม่ของผู้หญิงบางที่กีดกีดกั้นความรักนะ อันนี้เพราะไม่มีภูมิคุ้มกันความผิดหวังนะอันมีบ้างก็ดีนะเจอตั้งแต่เด็กเจอ อย่าให้เขาได้ทุกอย่างที่เขาต้องการโดยเฉพาะในเรื่องที่ไม่สมควรหรือเรื่องที่มัน เร็วเกินไปนะ ความผิดหวังมีประโยชน์สำหรับเด็ก และผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน เราก็เตรียมรับพร